สวัสดีค่ะ รายการในวันนี้คือรายการวันที่ สิบแปด มกรานะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ บริษัทพรภพเคมีคอลจำกัดนำสินค้าที่สั่งซื้อไว้ คือคลอรีนจำนวน สอง แกลลอน แกลลอนละ แปดร้อย บาท มาส่งพร้อมกับใบส่งของ ทับใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ เลขที่ แปดสามสี่หนึ่ง นะคะ โดยการบันทึกรายการค้าวันนี้นะคะ จะทำรายการค้าที่ระบบซื้อนะคะ เป็นการบันทึกซื้อสินค้าตาม พี โอ นะคะ หรือ Purchase Order นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่โปรแกรมเพื่อคีย์ข้อมูลนะคะ เราจะเข้าทำงานที่ระบบซื้อนะคะ และสั่งซื้อสินค้า ให้คลิกปุ่ม Workflow ด้านบนนะคะ และจะเข้าทำรายการที่เอกสาร INVOICE สินค้านะคะ คลิกเข้ามาแล้วจะมีอยู่ สอง เมนูให้เลือกนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ซื้อสด โดยได้เอกสารเป็นใบกำกับภาษีทับใบส่งของทับใบเสร็จรับเงินนะคะ และ หนึ่งจุดสอง ซื้อเชื่อ โดยได้เอกสารเป็นใบกำกับภาษีทับใบส่งของทับใบแจ้งหนี้นะคะ ในที่นี้เราจะเลือกเมนู หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็คือการซื้อเชื่อนะคะ เข้ามาแล้วโปรแกรมจะให้เลือกเล่มเอกสารซื้อเชื่อนะคะ ในที่นี้เราจะใช้เล่ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตามที่เอกสารตามที่โปรแกรมได้กำหนดให้อยู่แล้วนะคะ คลิกปุ่มโอเคด้านล่างเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้ว จะมีรายการ INVOICE ซื้อเชื่อสินค้านะคะ โดยรายการ INVOICE ซื้อเชื่อสินค้าจะต้องมีทั้งหมด สอง ใบนะคะ ใบแรกก็คือยอดยกมานะคะ ส่วนใบที่สองก็คือ รายการที่คีย์ไปงวดบัญชีนี้นะคะ เราจะเพิ่มรายการให้กดปุ่ม เอฟ สาม ค่ะ ในส่วนของช่องเลขที่นะคะ หรือเลขที่ INVOICE ซื้อ เราจะปล่อยให้โปรแกรม Running ให้อัตโนมัตินะคะ เราจะมาใส่ในส่วนของเลขที่อ้างอิงนะคะ เราได้เอกสารมาจากซัพพลายเออร์เลขที่ แปดสามสี่หนึ่ง นะคะ วันที่ของเอกสารก็คือวันที่ สิบแปด ศูนย์หนึ่ง ห้าเก้า นะคะ จากนั้นลงมาที่รหัสผู้ขายนะคะ ให้เราใส่จุด Enter นะคะ สำหรับรายการค้าวันที่ สิบแปด ผู้ขายก็คือบริษัทพรภพเคมีคอลจำกัดนะคะ กดปุ่มเลือกค่ะ โปรแกรมจะแจ้งยอดหนี้ขณะนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งแสน บาทนะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมจะถามว่าใช้รหัสสาขาของผู้จำหน่ายในรายงานภาษีด้วยหรือไม่ กดปุ่ม Yes นะคะ ลงมาที่บรรทัดค้นเอกสาร พี โอ นะคะ อยู่เดิมเป็นตัว N ให้เราใส่เป็นตัว Y เพื่อเข้าไปคีย์ข้อมูลรายละเอียดนะคะ เข้ามาแล้วมีรายการให้เลือกว่าจะค้นสินค้าตามสินค้าค้างส่ง คือบรรทัดแรกนะคะ หรือค้นระบุเป็นใบบรรทัดที่สอง ในที่นี้เราจะเลือกทำงานที่ค้นระบุเป็นใบนะคะ กดเลือกค่ะ โปรแกรมจะขึ้นประเภทเอกสารเป็น Purchase Order มีรหัส พี โอ นะคะ ก็คือใบสั่งซื้อ Purchase Order อักษรย่อว่า พี โอ เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบสั่งซื้อนะคะ เราจะลงมาที่เลขที่ภายในนะคะ โดยให้เราใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ โปรแกรมจะแสดงรายการ Purchase Order ที่ค้างส่งจากผู้จำหน่ายนะคะ ซึ่งมีอยู่รายการเดียวคือรายการที่ทำไว้เมื่อวันที่ สิบสอง มกรานะคะ ยอดเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาท เลขที่ภายใน ศูนย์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 หนึ่ง นะคะ ให้เรากดเลือกค่ะ โปรแกรมจะแสดงเลขที่ภายในเลขที่เลขที่อ้างอิงให้อีกครั้งนะคะ เพื่อการตรวจสอบความถูกต้องนะคะ เมื่อตรวจสอบดูแล้วให้เราคลิกปุ่มโอเคเลยค่ะ โปรแกรมจะถามว่าใช้อัตราเปลี่ยนตามเอกสาร พี โอ หรือไม่ ใช่นะคะ ตอนนี้โปรแกรมก็จะทำการโหลดสินค้าที่เคยสั่งซื้อไว้นะคะ ก็คือคลอรินนะคะ จำนวน สอง แกลลอนนะคะ ราคาแกลลอนละ แปดร้อย บาท รวมมูลค่าทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ตรวจสอบรายละเอียดว่าถูกต้องตามที่เราเคยสั่งซื้อไว้หรือไม่ ถ้าถูกต้องแล้วให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบ นะคะ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะทำการเชื่อมโยงไปยังระบบที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยทำการลงบัญชีให้อัตโนมัติ ใน voucher เลขที่ พี ดี ห้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ลงวันที่ สิบแปด ศูนย์หนึ่ง ห้าเก้า โดยรายละเอียดหัว voucher จะเป็นเลขที่ แปดสามสี่หนึ่ง พรภพเคมีคอนนะคะ และบันทึกบัญชีอัตโนมัติให้ก็คือเดบิตซื้อเชื่อรหัสบัญชี ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง จำนวนเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาท เดบิตภาษีซื้อ รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สอง จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง บาท เครดิตเจ้าหนี้การค้า รหัสบัญชี สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง จำนวนเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาท ตรวจสอบดูรายละเอียดนะคะว่าครบถ้วนหรือไม่ ถ้าครบถ้วนแล้วให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการพิมพ์เอกสารใบนี้หรือไม่ ณ ขณะนี้เรายังไม่พิมพ์นะคะ ให้กดปุ่ม No ค่ะ โปรแกรมจะกลับมาที่หน้าให้บันทึก INVOICE ซื้อเชื่อสินค้าใบต่อไปนะคะ แต่เราไม่ต้องการบันทึกแล้ว เราก็จะกดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ โปรแกรมจะถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ กดปุ่ม Yes นะคะ จะกลับมาที่รายการ INVOICE ซื้อเชื่อสินค้า ซึ่งตอนนี้จะมีทั้งหมด สาม ใบแล้วนะคะ หรือ สาม รายการนะคะ ให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ จะกลับมาที่ให้เลือกเล่มของเอกสารนะคะ แต่ณขณะนี้เราไม่ต้องการทำรายการต่อนะคะ ให้เรากดปุ่ม Cancel ค่ะ จะกลับมาที่เมนูหลักนะคะ เป็นอันเสร็จการบันทึกรายการ INVOICE ซื้อเชื่อสินค้าแบบค้น Purchase Order นะคะ เป็นรายการของวันที่ สิบแปด มกราคมค่ะ